118 120 8949 ครับ
ปลัดไม่ต้องซีเรียสคุยไปเรื่อยเปิดแล้วเดี๋ยวผมเรื่องจริง
ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นเลยใช่ไหมคะ
สาระของพระ บอกปลัดไม่ต้องห่วงนะ
หนูก็จะสั่นตามนะเนี่ย
เวลากดสั่นเลย ผมปลัดไม่ต้องห่วง
ไม่ได้แจกนานไม่ได้แจกนาน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะไม่ทราบว่า คุณอยู่ที่ไหนคะทำอะไรอยู่คะ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีเหรอคะทำอะไรอยู่คะตอนเนี้ยค่ะ
แสดงลิเกค่ะ
ลิเกเหรอคะ
ชื่ออะไร
สวัสดีครับจำเสียงผมได้ไหมครับ
จำได้ค่ะเมื่อคืนเพิ่งจะดูเฟซบุ๊กของคุณซันนะคะ
คุณได้รางวัลแต่คุณรำให้ลิเกได้ท่อนสั้นๆให้พวกเราฟังก่อนนะครับ
ลอง
ลองร้องใช่ไหม
ขอบคุณ คุณตัน Ichitan ที่ส่งรางวัลยิ่งใหญ่ ขอบคุณจากใจ ที่มันหมาย ดังฝัน ให้หนูตื่นเต้นค่ะ
เราได้คอนโดมูลค่า
10 ล้านบาท
แล้วคุณจะขายคุณจะอยู่หรือคุณจะปล่อยเช่าแล้วแต่คุณไม่เกี่ยวกับผมแล้วแต่เราถ้าเราไม่เอาเราก็เราไม่อยู่ก็ปล่อยเช่าไม่ปล่อยเช่าเราจะไปขายคอนโดขายได้อยู่แล้วครับทำอะไรดีครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อนะครับแค่นี้นะครับ
โอ้แม่น้องสาวเอ้ย แม่สาวหน้ามนและจะหนีพี่ไปหนใดพี่มาประสบพบพักเอ้านึกรักเขาแล้วเลยนะ แก้วตาและในหน้าดวงใจและพี่อยากใกล้ชิดและสนิทกับเจ้าและพี่อยากจะเข้าไปนั่งใกล้ๆถ้าน้องจะถีบพี่ก็ไม่ถือพี่ขอจับมือน้องหน่อยได้ไหมเพราะพี่เป็นคนขยันที่ทำการงานพี่เอาใจใส่พี่เอาใจใส่สอดส่องประคับประคองรักใครอากาศหนาวพี่จะเฝ้ากอดน้อง
หยุดนะไอ้ใจไร้ตัวชั่ว คุณทำอะไร
ไหนเนี่ย
พระเอกเป็นพ่อนางเอก
โอ้โห สวัสดีครับพ่อตา
นี่แล้วเราเล่นเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยสวยๆอย่างนี้จะเป็นอะไรล่ะคะนอกจากนางเอก
โอ้โห อ้าว
แล้วพี่แต่งตัวอย่างนี้พี่เป็นอะไรอ่ะ
กูเป็นอะไรกูก็ไม่รู้มาแต่ข้างหลังมันก็เอาเสื้อมาใส่เอาหมวกมาใส่กูเลยงงเลยอยากเป็นมากกว่านางเอกไหม
นี่ มองสิ
อยากเป็นค่ะ
อยากเป็นอะไรมากที่สุดในชีวิตอะ
อยากเป็นอื่นนะคะ
เป็นอะไรครับ
เป็นผู้โชคดีด้วย
เป็นผู้โชคดีอะไรนะครับ
ของ Ichitan นะคะรับคอนโด
อ้าวใครเป็นแฟนคลับ Ichitan หรือแฟนคลับของผมยกมือขึ้น มั่วนิ่มแน่มั่วนิ่มแน่ วันนี้เป็นวันแรกที่ Ichitan จับรางวัลแห่งชีวิตวันนี้คือคอนโดที่เจ้าแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับผม
ราคา10 ล้านบาท ผู้โชคดีคือ คนนี้ เราเป็นผู้โชคดีได้คอนโด10 ล้านนะเคยไหมเนี่ยถามจริงเถอะเคยมีเงินล้านไหมเนี่ย
ไม่เคย
เคยมีอะไรบ้างอะไม่เคยเลยมีเงินแสนไหม
มีแต่บอกเข้าไปจะมีแต่หนี้สิน
แต่ก็ไม่มีค่ะ
ฮะ ฮะ
แต่ก็ไม่มี
มีเงินหมื่นไหม มีหนี้ไหม
มีหมื่นก็ไปจ่ายค่ารถหมด
จ่ายอะไรนะ
จ่ายค่ารถค่านี่หมดค่ะ
ส่งไปกี่ฝาสี่รหัส
ส่งเครื่องหนูเบอร์หนึ่งไปอีกเบอร์หนึ่งส่งแค่สามฝา
สามรหัส
ถ้า
ขอเสียงตบมือต้อนรับหัวหน้าคณะเลยค่ะภูไทยบางระจันค่ะ
ผมไม่มีคนนี้
จะไปฆ่าหัวหน้าแล้ว
เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย เอาละ
เป็นเจ้าของเลยเหรอครับ
เจ้าของครับผม
โอเคคุณได้เป็นเจ้าของวันนี้วันสุดท้ายครับ
อ้าวเป็นแล้วนี่ครับวันสุดท้ายแล้วเหรอ
อ่ะ ไม่เดี๋ยว เขาจะเป็นเจ้าของแล้วเขามีเงิน10 ล้านนั่นนะ
โอ้ ไอพี่เขาเป็นอะไรแล้วครับโอ้ หัวหน้าครับผมยังเป็นไอเอกกับไอ้ตั้มคนเดิมครับ
พรุ่งนี้จะเป็นเบนซ์มีทั้งหมดอีก28คันแต่คอนโดมี2หลังวันนี้เราเป็นหลังแรกเราได้คอนโด10 ล้านใบเอ้ยวันนี้อะไรวะน้ำผึ้งผสมมะนาว
118 120 โอเค
อ่า
8949
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แสดงน้องเป็นผู้โชคดีได้คอนโดมูลค่า ได้มูลค่า ได้มูลค่า
10 ล้าน
ได้มูลค่า
อยู่ที่เรียนรู้